ความรักคือการลด หากเธอได้พบความรักที่แท้จริง เธอจะสามารถลดทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเป็น เธอจะสามารถลดการครอบครองได้อย่างสิ้นเชิง หากเธอรักโลกใบนี้อย่างแท้จริง เธอจะลดการบริโภค ลดการทำลายสิ่งแวดล้อม ลดการผลิตสิ่งของต่างๆขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของเธอ ลดความอยากให้โลกนี้เป็นอย่างที่เธอปรารถนา เธอรักโลกนี้แบบที่โลกนี้เป็น เธอรักในธรรมชาติของโลกใบนี้ หากเธอรักใครสักคนอย่างแท้จริง เธอจะลดอัตราตัวตนของเธอลงได้ เพื่อความสุข ความสบายใจของคนคนนั้น ลดความต้องการของตนเอง เพื่อเติมเต็มให้กับคนคนนั้น เหมือนแม่ที่รักบุตร จะสามารถลดความต้องการของตนเอง ความสุขความสบายของตนเอง เพื่อความสุขสบายของบุตร เมื่อความรักของเธอนั้นบริสุทธิ์มากพอ เธอจะไม่ต้องการสิ่งใด จากสิ่งที่เธอรัก เธอรู้สึกเติมเต็มโดยธรรมชาติ เธอรู้สึกได้รับโดยธรรมชาติ ทั้งที่เธอลดลง ทั้งที่เธอเสียสละความสุขส่วนตัว แต่เธอกลับรู้สึกอิ่มเต็มอย่างหาคำบรรยายไม่ได้ เธอพอใจในธรรมชาติของสิ่งที่เธอรัก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที ที่เธอรักอย่างบริสุทธิ์ เธอจะยอมลดความต้องการที่เป็นของเธอลงได้ เพื่อให้สิ่งนั้นได้ดำรงอยู่ตามธรรมชาติของเขา ความรักคือการลด บทความจาก God in Me พระเจ้าในตัวฉัน เขียนโดยความสุขอยู่ที่ใจ